ครับสวัสดีครับเอ่อพี่ชื่อนะครับจนิษฐ์ประเสริฐบูรณกุลนะครับเอ่อรหัสตอนนั้นที่ที่ ที่พี่เรียนอยู่ก็รหัสสามห้า นะครับนะปัจจุบันเนี่ยทำงานที่บริษัท อี เอส ไอ ประเทศไทยตำแหน่ง Aerospace Digital Mapping Manager นะครับ อ่าก็ตอนนั้นเนี่ยที่ที่ ที่เรียนที่คณะอักษรศาสตร์นะครับเราจะเริ่มเรียนวิชาเอกเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ปีสองนะครับเราก็จะเริ่มเรียนวิชาพื้นฐานอย่างเช่นพวกภูมิศาสตร์เศรษฐกิจ นะครับนะแล้วก็ก็จะมีวิชาเกี่ยวกับทางด้านภูมิศาสตร์การตลาดนะครับที่เราจะเริ่มเรียนนะครับเอ่อปีสองเนี่ยจะเริ่มเรียนวิชาพื้นฐานของภูมิศาสตร์ประมาณไม่เยอะมากประมาณ สองสามวิชาเท่านั้นเองส่วนเราจะเรียนที่วิชาที่ยากขึ้นก็เป็นช่วงปีสามนะครับแล้วก็ช่วงช่วงปีสี่นะครับ เอ่อส่วนวิชาที่ที่ที่เรียนแล้วเนี่ยชอบมากๆเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นวิชาเกี่ยวกับเรื่องของการทำแผนที่ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อวิชาเกี่ยวกับการวิเคราะห์ภาพดาวเทียมด้าน จี ไอ เอส ด้านเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับ วิชาภูมิศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่เราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ทางพื้นที่ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพื้นที่ปรากฏการณ์เกี่ยวกับทางด้านพื้นที่นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็เด็กภูมิศาสตร์เนี่ยก็จะจะต้องเรียนรู้และต้องศึกษานะครับ ถามว่ามีความสำคัญไหมจริงๆเนี่ยหลายๆอย่างนะครับที่ที่เกี่ยวกับพื้นที่เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจและก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้กับ งานหลายๆอย่างได้นะครับ ปัจจุบันนี้ตอนที่ตอนที่ตอนที่พี่ได้ทำงานที่บริษัท อี เอส อาร์ ไอ เนี่ยบริษัท อี เอส อาร์ ไอ เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการทำแผนที่นะครับแล้วก็เกี่ยวกับโปรแกรมในการ สร้างแผนที่เกี่ยวกับด้าน จี ไอ เอส นะครับตอนที่ตอนที่พี่ได้ไปทำงานเนี่ยก็ทำในตำแหน่งที่ในการดูแลผลิตภัณฑ์ดูแลซอฟต์แวร์แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีในการทำแผนที่นะครับฉะนั้นแน่นอนว่าเราก็ได้มีโอกาสได้ใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแผนที่ที่เรียนจากคณะเนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับนอกจากนี้เนี่ยในการที่เข้าไปทำงานเราก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาเทคโนโลยีต่างอื่นๆมากมายที่ไม่มีในห้องเรียนแต่เราก็ไปศึกษามากขึ้นตอนที่อยู่ที่ทำงาน ครับ จริงๆเนี่ยอาชีพเนี่ยถ้าตรงๆคือคนที่จบภูมิศาสตร์เองเนี่ยมันก็ สามารถไปประกอบอาชีพหลายอย่างเลยเหมือนครูเองเนี่ยนะครับจบมาก็ทำด้านแผนที่โดยตรงเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ด้านเทคโนโลยีนะครับบางคนก็อาจจะไป ทำงานอื่นๆที่ใกล้เคียงเช่นทำงานในเรื่องของที่เป็นธุรกิจที่มีการใช้แผนที่มีใช้การใช้การสำรวจเนี่ยนะครับไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานนั้นๆนะครับจะเห็นว่ามันปัจจุบันก็จะมีหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นปตท เป็นบริษัทเอกชนหลายๆอย่างหลายๆที่นะครับที่มีการเอา จี ไอ เอส เอาเรื่องของแผนที่ไปประยุกต์ใช้ นะฮะ คือจริงๆการเรียนวิชาภูมิศาสตร์นะครับจริงๆสำหรับครูเองที่ว่าเป็นวิชาที่ที่สนุกนะครับนะครับแล้วก็ ถ้าเรามีมีใจรักที่จะเรียนและมีความตั้งใจนะครับครูเชื่อว่าสี่ปีที่เราเรียนอยู่คณะอักษรศาสตร์เนี่ยเราจะมีเราจะได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับไม่ว่าจากเพื่อนนะครับจากอาจารย์ที่ให้ความรู้นะครับและครูเชื่อว่าสี่ปีที่เราเรียนอยู่ในคณะอักษรศาสตร์นะครับจะมีคุณค่ายิ่งในการต่อยอดแล้วก็ทำงานในอนาคตต่อไป